สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Intel
ข้อมูลลับหนังใหม่
แล้ววันนี้ก็อยู่กับหมูนะครับ
อยู่กับน็อตด้วยครับ
สำหรับรายการเรานะครับ จะชวนคุยเรื่องราวเกี่ยวกับหนังและก็ซีรีส์นะครับ พร้อมกับพูดคุยเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ไม่เน้นรีวิวหรือสปอยล์ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับหนังดิสนีย์ที่ว่าไม่พูดไม่ได้สำหรับสัปดาห์นี้ก็คือเรื่อง Snow White
กับคนแคระทั้งเจ็ดนะ
อ่าก็เป็นหนึ่งในนิทานดิสนีย์สุดคลาสสิกใช่ไหมที่หยิบจับเอามาเรียกว่าในบรรดาพวกเจ้าหญิงดิสนีย์ก็ต้องมีชื่อของ
อ่ะฮะ
Snow White โผล่ขึ้นมาเนี่ยแหละ แล้วก็ฉบับนี้เป็นฉบับที่จะบอกว่าอะไรรีเมครีเมคแล้วก็รีเมคกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เป็น live action ในรอบ
อ่าเป็น live action
แปดสิบ กว่าปีอ่ะ
ครับ แต่จริงๆมันมีแบบเหมือนทำนึกออกว่าที่มันมีแบบก่อนหน้านี้ในรอบ สิบ ปี สิบห้า ปีมันก็มีนะ ชื่อเรื่อง Mirror Mirror ใช่ไหม
อ่า
จำได้ไหมจูเลียโรเบิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็
แต่มันก็ไม่ได้โดยตรงไง มันก็แค่ว่า
อ่าอ่ามันมันมันจะไม่ได้ตรงแบบชัดเจนเหมือนเหมือนเรื่องที่เราจะมาพูดในวันนี้
อ่าฮะ
แต่มันก็จะมีอย่างอย่างที่บอกอะ feel Snow White อะแล้วก็มี Snow White and the อะไรนะ Huntsman หรือ Hunt Hunt อะไรสักอย่างนั่นอะ
อ่า
เออ ดาราที่นางเอกเป็นตัวของเรื่องของจะบอก
Twilight เออ
<laughs> เออ
เบลล่าไหม
เบลล่าอ่า
เบลล่าเออ
เออก็อันนั้นก็เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งใช่ไหมที่เขาเล่าเรื่องของ Snow White ในอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่ะฮะ
แต่อันเนี้ยดิสนีย์เอากลับมาทำใหม่ในฉบับแบบคลาสสิกใช่ไหมที่เรียกว่าจะเดินตามรอยของตัวโปรเจกต์ของ
อ่าใช่ใช่
Live Action ซึ่งเราก็ได้เห็นมาแล้วหลาย
อือฮึ
ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็น Little Mermaid
อ่า Little Mermaid
อ่า แล้วก็ Sleeping Beauty
อ่ะฮะ
อ่าก็เห็นมาแล้ว แล้วก็รอบนี้เราก็จะมาเห็นในเรื่องของ
กระทั่ง กระทั่งไอ้นี่แล้ว Lion King ก็ยังอุตส่าห์มาเป็น live action
อ่า
แต่ก็เป็นสัตว์ ซีจีแทน
เป็นสัตว์ซี จี ไง
อ่าแต่ก็ดูเป็นสัตว์ไงอ่า
อ่า ก็อันนี้ก็จะมาในรูปแบบของ Snow White ก็คือโปรเจกต์เนี้ยมันมันมันตั้งต้นแล้วคนก็พูดถึงมานานแล้ว แล้วก็ส่วนตัวนะที่เห็นกระแสตอบรับแบบ
อือฮึ
ก็ค่อนข้างที่จะ negative เออ
ต้องบอกงี้ก่อนว่าจริงๆตัวโปรเจกต์เนี่ยจะเรียกว่าซูเปอร์โปรเจกต์ก็ได้ เพราะว่าถ้าดูเบื้องหลังนะ
อืม ครับ
อย่างคนที่จะมากำกับเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกก็คือ Marc Webb แล้วก็คือเขาก็ได้กำกับนั่นแหละ
อืม อืม
ซึ่ง Marc Webb ต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำให้ Amazing Spider-Man เนี่ย
อืม
ทำให้มันดังขึ้นมาได้ ต้องบอกเลยว่า Marc Webb นี่ถือว่าปรับให้เข้ากับกลุ่มวัยรุ่นได้ค่อนข้างดีพอสมควร
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือได้คนเขียนบทเนี่ยในเรื่องบาร์บี้ด้วย
อืม
ต้องบอกว่าบาร์บี้นี่คือระดับ phenomenal เลยนะ ก็คือระดับปรากฏการณ์เนี่ยในในการทำให้หนังนอกกระแสขึ้นมาแบบทำรายได้ระดับพันล้านได้
อืม ครับ
และสุดท้ายก็คือเห็นหมวกบอกว่าอะไรนะ คนแต่งเพลงใช่ไหม
คนแต่งเพลงก็คือที่จะมาเขียน ในเชิงของ Original Song อะไรพวกเนี้ย เออ ได้มือเขียนเพลงของเรื่อง La La Land กับ The Great Showman มาด้วยไง
อ่า
อืม
ก็เลยคิดว่า เฮ้ย จริงๆ มันเป็น super project เลยนะเว้ย
เออที่ได้มือดีหลายๆคนเข้ามา
จนมาถึงเออที่ได้มือดีหลายคนเข้ามา จนมาถึงดิสนีย์กับนโยบายต้องแบบ
แต่
woke หน่อยอะไรเงี้ยต้องอย่าไปตรงมาก
เออต้องแบบ เจ้าหญิงคือทุกคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า ทุกคนก็เป็นเจ้าหญิงได้นึกออกปะ
เจ้าหญิงได้ อันนี้ก็
จะพุงโลก้นป่อง
เออ
<laughs> ไม่เกี่ยว
คนก็มีความสวยของตัวเองก็หยิบจับนางเอกใช่ไหม
อ่ะ อ่าฮะ
ก็คือ
ลาเชลแซกเลอร์อ่า
แต่ตอนแรก <laughs> ตอนแรกคุยกัน ตอนหลังบอกลาเชลไว้ <laughs> โอ้โห กลับย้อนไปซะแบบ <laughs> อีกยุคนึงเลยนะ
อ๋อ เออ
เออ
ก็ลาลาเชลแซกเลอร์ก็ด้วยความที่ attitude ไหมหมายถึงว่าทั้งปากก็แซบ เรายังเห็นมาแล้วเนี่ยกับไอออสการ์ล่าสุดเนี่ย
ยังไงฮะ
ที่อ่าเรื่องอะไรนะอ่าเอมิเลียปาเลสใช่ไหมเอมิเลียเปเรสเนี่ย
อ่า อืม
ที่นางเอกเป็น trans woman อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอเคคุณเป็น woke ก็โอเคไงแต่พอเริ่มมีคนโจมตีเรารู้สึกแบบอดรนทนไม่ได้ต้องออกมาแซบอะว่าเฮ้ยพวกคุณเนี่ยทำไมไม่เปิดรับโลกมันอะไร
อืม อืม ไปถึงไหนแล้วเออ
เออฉันรู้สึกเหมือนเป็นนิโกในยุคนั้นโอ้ไปไกลเลยคราวนี้ยิ่งกระแสตีกลับไปกลับมา
อืม
เพราะว่าพอออกมาแซบทีเนี่ยมันคุมไม่อยู่ไงมันต้องแซบต่อเนื่องใช่ไหม
อืม
ก็เลยพี่เลยรู้สึกว่ากลบไปหมดเลยไอ้ที่เราคุยกันมาว่าเป็น
อืม
super project เนี่ยว่าโหใครกำกับได้ใครมาไม่มีใครพูดถึงเลย
อืม อืม คือแต่มันต้องบอกว่ามันมันเป็นเรื่องปกติอะคือดิสนีย์อะในตัวของดิสนีย์อะไม่ว่าจะเป็นอ่า Beauty and the Beast หรือใครอะไรก็ตามแต่อะ Sleeping Beauty คือถ้าเป็นไอ้พวกหนังดิสนีย์ที่เป็นคลาสสิกที่เป็น Princess อะ
อือฮึ
คนเขาจับตามองอยู่แล้วไงว่าใครถูกว่าถ้าเป็น Live Action เมื่อไหร่อ่ะเขาจะมองว่าใครคือ
อ่าฮะ
character คือคนที่จะมาได้เล่นเป็นตัวละครตัวนี้
อือฮึ
เออ ก็คือทุกคนจับตาไม่ว่าจะเทียบกับคนแคระจะเป็นคนแคระเป็นแม่มดหรือเป็น character อื่นๆลายลายล้อมของตัวของเจ้าหญิงเองก็ตามคนจะมองก่อนเลยว่าเจ้าหญิงอ่ะใครที่จะได้เป็นเจ้าหญิง
อ่าฮะ
ก็ตกมาแล้วก็กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของกระแสในเรื่องของสีผิวหรือว่าในเรื่องของเชื้อชาติซึ่งการได้เห็นหลายๆสีผิวมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่อีกมุมหนึ่งมันก็อย่างเหมือนที่เราเคยพูดกันมาหลายรอบแล้วแหละว่าภาพจำเนอะมันกลายไปติดกับภาพจำที่สมัยก่อนเขาทำมาซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดหรือว่า
อ่าฮะ อือฮึ
ไม่ใช่สิ่งที่แบบเขาเรียกว่าไงอะ the best ไหมแต่ว่ามันกลายเป็นแบบคือพอเราเป็นเด็กแล้วเราดูเราได้รับอิทธิพลมาซึ่งเขาก็ตั้งใจจะทำมาอย่างนั้นแหละเออแล้วมันเลยทำให้เราเกิดการภาพจำแล้วก็พอเอากลับมาทำใหม่อ่ะสิ่งที่คนต้องการดูถ้าเป็นในยุคลุงลุงป้าป้าปัจจุบันที่เป็นลุงเป็นป้าเนี่ยนะเออ
อื ม
Gen X Gen Y อ่ะเขาแค่ต้องการเหมือนระลึกชาติเว้ย
อืม
กลับไปเป็นเด็กใหม่อะไรประมาณนี้
คือ คือเข้าใจว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมากหรอก ถ้าเกิดเปลี่ยนแบบสีผิวหรือเปลี่ยนแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าบางที character ที่เป็นภาพจำอ่ะ
ครับ
เราบอกว่าณวันเนี้ยเราบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราจะทำโดราเอมอนใหม่แล้วกันให้คนรุ่นใหม่
อืม
แต่เราเปลี่ยนจากหุ่นยนต์แมวเป็นหมาไหมอะไรเงี้ย
เออ
ถึงในเรื่องมันจะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับหุ่นยนต์แมวมากถูกไหม เป็นหมาก็ได้
เออ
แต่คือเข้าใจใช่ไหมว่ามันไม่ได้นะเว้ย จะเปลี่ยนโดเรมอนเป็น
เออ
เป็นหมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเฮ้ยมันเทียบอย่างนั้นไม่ได้พี่น็อตมันก็
มัน
อย่างโดเรมอนเขาก็แค่แบบเปลี่ยนสีฟ้าเป็นสีม่วง
<laughs>
<laughs> อะไรอย่างนี้
ไม่ พี่ไม่ได้พูดเรื่องของการเปลี่ยนสีไง พี่แค่พูดเรื่องถึงว่าบางทีอ่ะ
อ่า
ไอการเปลี่ยนอะไรที่คิดว่ามันไม่กระทบกับเนื้อหา
อืม
สีผิวก็เรื่องนึง แต่จริงๆแล้วอ่ะ เรื่องสำคัญก็คืออย่างนี้
อืม
อารมณ์แบบพอกันเสียทีกับการที่ต้องให้นางเอก ให้หญิงสาวมารอเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยนึกออกไหม
อ่าอ่า
จากนี้ไปผู้หญิงจะแกร่ง จะเป็นผู้นำ
ครับ อืม
จะแข็งแกร่งไม่ต้องรอให้ผู้ชายมาช่วยต่อไป
อืม
นี่คือแม่งเป็น message ที่ message ที่มัน cliché ไปแล้วอะเข้าใจใช่ไหมมันเหมือนเป็น
อ่าอ่า
message ใหม่เมื่อ
อ่า
สิบปีที่ผ่านมา
อืม
แต่ก็คือพอกระแส woke เข้ามาไง
อืม
มันก็มีแต่เรื่องเนี้ยว่าเฮ้ยต้องเป็นผู้หญิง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 ต้องเป็นนำผู้หญิงแข็งแกร่งไม่พึ่งผู้ชาย
อืม อืม อืม
มันก็เลยสำหรับพี่มันมันไม่มีอะไรเลยนอกจาก message ที่จำเจอะ
อืม
เพียงแค่ว่าหาอะไรมา wrap มันให้มันเป็นอะไรใหม่ๆ
เราว่าไม่งั้นมันก็เหมือน Frozen ไปเลยเนอะคือสร้างใหม่ไปถูกปะชูชูไปเลยแล้วก็ใช้ผู้หญิงแล้วก็คือสร้างใหม่ไม่ต้องไปอิงอันเก่า
อืม ปัญหาเนี่ยแหละ เขาบอกเพราะไอ้เรื่องนี้แหละ มันก็เลยไปกระทบกับ Frozen สาม <laughs> คือก็เสียวๆเหมือนกัน เพราะว่า message คล้ายๆกันเลย
เออ
พอ message มันอย่างนี้แล้วคนเริ่มเริ่มไม่ตอบรับอีกต่อไปแล้วอะ
อืม
เพราะกระแส woke ก็หมดนะ อย่างที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย
แต่แต่มันก็ต้องไปตีกลับไงอย่างหนึ่งที่เขาทำมันก็แบบ
อ่ะฮะ
การทำเพื่อแสวงหากำไรหรือเชิงพาณิชย์ อย่างเราก็รู้ดีว่าสิ่งที่เขาเอากลับมาทำใหม่อ่ะคือมันคือเป็นการ save นึกออกปะอย่างน้อย save budget ในเชิงการตลาดได้ค่อนข้างสูงอ่ะ
อือฮึ
คือแค่บอก Snow White คือทุกคนมันรู้จักไงมันไม่เหมือนแบบถ้าสร้างอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยชื่อชื่อเรื่องอะไรไม่รู้อ่ะเออ Princess Lion อะไรอย่างนี้ขึ้นมาหรือจะเป็นชื่ออะไรก็แบบแปลกออกไปคือมันต้องมานั่งบิวมันต้องมานั่งแบบ อ่ามานั่ง ทำการตลาดใหม่ทั้งหมดไง
อ่ะฮะ
เราคิดว่าสาเหตุหนึ่งมันเหมือน Little Mermaid อะที่เขาเลือกคนนี้มาเพราะว่าร้องเพลงดีเว้ยอันนี้มันหลายๆเรื่องอะมันเหมือนปฏิเสธไม่ได้ว่าข้อหนึ่งที่เขาเลือกมามันน่าจะเกี่ยวกับการร้องเพลง
อือฮึ
ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแต่ละคนที่เขาเลือกมาคือร้องแม่งดีทุกคนอันนี้คือเถียงไม่ได้เว้ย
อ่า อือฮึ
เออแต่ว่ามันอาจจะมีในประเด็นของเรื่อง character หน้าตาอะไรก็ตามแต่คือตอนแรกมันมี candidate มาอีกคนนึงอ่าเป็นสาวเม็กซิกัน
อ่า
เออชื่อว่าเรนาตาเวกาอันนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกของดิสนีย์แต่สุดท้ายเธอก็หลุดโผไป
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเนี่ยถ้าดูจากบุคลิกลักษณะก็คืออ่าไม่ได้ feel เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นยุโรปอ่ะก็คือมีเชื้อสายลาตินอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อือฮึ
เออแต่ยังมี character ที่แบบดูดูแซบดูฉลาดดู strong ดู
อ่า
ดูอีก look หนึ่งแต่ว่าถ้าเป็น character อย่างราเชลแซกเลอร์เนี่ยมันเหมือนแบบเขาค่อนข้างที่จะต้องเหมือนแบบทนุถนอมนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อื
เออ
ม
หรือว่าเขาไม่อยากจะให้ไปเบียดบังรัศมีของเกลกระดอตคนก็เลยเทเทใจไปให้ให้แม่มดแม่เลี้ยงใจร้ายของเราอะไรอย่างนี้
ก็ตอนเนี้ยถ้าเกิด trailer มาเนี่ยพี่ก็เห็นแล้วว่าคนส่วนใหญ่อะก็จะมุ่งไปที่คอมเมนต์อย่างเดียว <laughs> คือ
<laughs>
trailer มาปุ๊บคนก็จะเน้นว่าให้อ่านคอมเมนต์ดีกว่ามันเพลิดเพลินเจริญใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออคือมีคนแซวว่าเนี่ย trailer ตัดมาดีแค่ไหนเนี่ยมันก็ lead ผมมาสู่คอมเมนต์นี่แหละคือสิ่งแรกที่ผมจะพุ่งมา
เออ
ก็อย่างว่าแหละอ่าไม่มีใครทำอะไรผิดถูกไหมหมายถึงว่าอ่าผู้กำกับเอง
อืม อืม
อ่าคนเขียนบทเองแล้วก็คนแต่งเพลงคือทุกคนก็พยายามทำเต็มที่ในส่วนของตัวเขาเนี่ยแหละพี่ก็เลยคิดว่าเออก็คงต้องปล่อยให้หนังฉายแหละดีกว่า
อืม
ดีกว่าเหมือนตอนเรื่องของ Batwoman เนี่ยที่ของ ดี ซี อ่ะอันนั้นคือเลือกที่จะไม่ฉายเลย
อืม อืม
พอกระแสก็ประมาณนี้แหละแล้วเปิร์นเขาคิดว่าเอออย่า woke เลยดีกว่าหรือไม่ก็ตัดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพราะรู้อยู่แล้วว่ามัน flop แน่นอนอะไรเงี้ย
อ่าอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องตำนานของ Snow White คือต้องบอกว่า Snow White อ่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของสีผิว
อ๋อเหมือนในเหมือนในนิทานที่เขาจะบอกว่าผิวเธอช่างขาวใช่ไหม
เออ
เออเหมือนดั่ง
อืม
หิมะอะไรเงี้ยเออ
ใช่มันไม่ใช่
บิงซูเปลี่ยนเป็นบิงซูแทน
บิงซู <laughs> บิงซูบิงซู <laughs> อันนี้ต้องมาอยู่เกาหลี <laughs> ไปต่อไม่ถูก <laughs> มาบิงซู
<laughs> เป็นนึกถึงเข็นน้ำแข็งไง
อ๋อ
ขาวๆแล้วก็ดูอันนี้มันสีครีมครีมหน่อยก็
อ๋อ อ๋อ Snow White ก็บิงซู
เออเปลี่ยนเป็นบิงบิงซูแทน
น้องบิงซูอะไรอย่างเงี้ย
เออเราเรียกว่าน้องบิงซู
อย่างนี้เดี๋ยวต่อจากนี้จะเรียกบิงซูแล้วนะครับ <laughs> เออ ก็เขาบอกว่าตัว Snow White ชื่อต้นรากเหง้ามันไม่ได้มาจากสีผิวของตัวเด็ก
อ่า
แต่ว่าเขาคือทารกที่รอดชีวิตจากพายุหิมะ
อืม
เออ พระราชาพระราชินีก็เลยตั้งชื่อว่า Snow White
อ่า ไม่ชื่อแบบ Snowstorm ไม่ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
อันนั้นมันต้องเป็นลูกชายเปล่า
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อะไรอย่างงี้ เออ
เออไม่ได้เดี๋ยวคนนึกว่าเป็นหนังแบบไอ้ซูเปอร์ฮีโร่ตัวใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ เออ อะไรอย่างนั้น อันนั้นจะออกไปในทางแบบ ดี ซี ไม่ใช่ดิสนีย์อะไรอย่างงี้
อ่า
ก็คือต้องบอกก่อนว่าอ่ะน้องบิงซูนี่จะเจอกับคู่ปรับที่แบบท้าทายมากก็คือราชินีที่แบบสวยแซ่บ <laughs> แล้วก็คนดูเทใจไปให้มากมาย ซึ่งก็รับบทบาทโดยเกลกาดอต
อ่า
เนอะหรือว่าที่เรารู้จักกันดีใน Wonder Woman ใช่ไหมก็คือแบบ
อ่าฮะมัน มันเจ็บแสบเหมือนกันนะ เพราะว่า Snow White ไอตัวกิมมิกก็คือต้องไปถามกระจกวิเศษไงว่า
เออ อ่า
ใครงามเลิศ
แม่มดแม่มดแม่มดถามใช่ไหมแม่ราชินีถามเออมันพูดว่า
เออใครงามเลิศในปัตตภีอย่างเงี้ยเออ
mirror mirror on the wall ใช่ไหมแล้วก็ถามกระจกเออซึ่งก็มันก็กลายเป็นประเด็นชวนคุยอีกอะว่าแบบมาตรฐานความสวยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเออกลายเป็นว่าตัวตัวกระจกที่ต้องมานั่งตอบคำถามก็ปวดหัวกว่าเดิม
อ่าฮะ เออ กระจกจริงๆมันต้องไปทำโพลก่อน
<laughs> มาคือ
standard beauty ไป
คือเมื่อก่อนกระจกก็แบบไม่ต้องคิดอะไรมากใช่ป่ะสวยก็คือสวยอะไรอย่างเงี้ยเออปัจจุบันมันก็ต้องแบบสวยภายในสวยภายนอกสวยยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าใช่ใช่ เออ ไม่หรอกจริงๆ woke มันซับซ้อนถ้าทำ woke ให้สุดเลยกระจกต้องบอกว่าคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆเราไม่ควรแบ่งเพศชายและเพศหญิงนึกออกไหม
เออ <laughs> ไม่
<laughs> ไปไปนู่น
ไม่แล้วกระจกมันควรเปลี่ยนเป็น Chat จี พี ที
จริงๆได้ข่าวว่าพอเรื่องมันมาแนวเนี้ยแล้วว่าหญิงสวยแกร่งอะไรเงี้ยฮะ
เออ อืม
เออแล้วก็เลยคล้ายๆว่าไม่พึ่งเจ้าชายแล้วก็เปลี่ยนจากเจ้าชายเป็นเพื่อนชายแทน
อืม อ่าคือไม่มีแล้วเจ้าชายเอาเพื่อนชาย
ก็เลย ไม่มีเจ้าชาย ก็คือสร้างบทแบบประมาณ Jonathan อะไรเงี้ยเออก็คือมาในแนวแบบเหมือนคู่รักกุ๊กกิ๊กอ่าเพื่อเพิ่มสีสันหน่อยมีบทโรแมนติกเล็กๆอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า
เออคล้ายๆกับ Frozen ภาคแรกอ่ะจะมีตัวละครตัวเอกที่ที่ไม่ใช่ตัวเจ้าชายที่น้องไปหลงรักนะจะมีตัวเพื่อนน่ะ
อืม อืม
เอออารมณ์อย่างงั้นแล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆมีบทโรแมนติกระหว่างทางอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็จะยึดแบบไอ้นี่จะมาแบบนักปฏิวัติแบบมาแบบแนวโรบินฮูด
เออ อืม
เออจะให้เป็นตัวละครคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ก็
สมัยนี้มันก็เข้ากับยุคสมัยนี้ไงเขาใช้คำว่าอะไรคนคุยคนคุย
อ่าฮะ อ๋อเป็นคนคุยคนคุยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เออ เออ
เออก็ feel มันพี่ว่ามันน่าจะคล้ายๆกับเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องอ่า Tangled หรือ Rapunzel อ่ะถูกไหมมันจะมีตัวตัวตัวผู้ชายที่เป็นตัวเอกอ่ะ
เออ เออ เออ
ฟินไรเดอร์อ่ะเอออันนั้นก็คือเป็นพวกโจรถูกไหมอดีตโจรกลับใจที่แบบ
เออ อืม
ค่อนข้างจะแพรวๆเรื่องเสน่ห์อะไรเงี้ยแล้วก็ร่วมผจญภัยไปด้วยกันพี่คิดว่าเออมันก็คงเป็น
อืม อืม
feel อย่างนั้นแหละ
อื มนอกจากตัว Jonathan แล้วเนี่ย
อ่ะฮะ
ยังมีตัวที่เราต้องพูดถึงไม่พูดไม่ได้ใช่ปะ
อ่าใช่
เพราะว่าก็คือคนแคระทั้งเจ็ดนั่นเอง
อ่าเพราะจริงๆชื่อเต็มของเรื่องเนี้ยก็คือ Snow White and Seven Dwarfs ถูกไหมก็คือ Snow White และคนแคระทั้งเจ็ด
อืมแล้วแต่ว่าเปิดภาคนี้คนแคระก็เป็นเหมือนในรูปแบบของ ซี จี ป่ะแอนิเมชันหน่อยไหม
มันก็ซับซ้อนแหละ ถ้าเกิดเรา
เออ motion อะไรเงี้ย
เพราะเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าข้อมูลมันมาแต่แรกแล้วว่ามันมีการปรับเปลี่ยนเยอะเหมือนตอนโซนิกใหม่ๆจำเรื่องการ์ตูนโซนิกได้ไหม
อ่า
ที่หน้าแบบโซนิก live action เนี่ยแล้วสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนกลับเป็นตัวการ์ตูนเนี่ย
อืม อืม
แต่เรื่องนี้ฉาวโฉกว่าฉาวเรื่องนี้มันฉาวกว่านิดนึงก็คือเขาบอกว่าเปลี่ยนจากคนแคระเป็นแบบเจ็ดประหลาด <laughs> เห็นแดนกังน้ำ
<laughs> เจ็ดเจ็ดประหลาดกังหนำ
<laughs> หรือมังกรหยก
ทำไม เออ
หมายถึงว่าเอาทั้งคนแคระทั้งคนผิวสีทั้งคนที่มีบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่คนแคระแล้วอ่ะ
อ่า
สุดท้ายก็ยิ่งโดนโจมตีไปหนักอีกว่าว่ามันเป็นเรื่องตลกอะไรกันอะไรเงี้ย
เอามา เออ เออ
เขาก็เลยต้องแก้ที่ว่าอ๋อพวกนี้มันพวกแบบทำแบบ mapping มั้งอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยเปลี่ยนเป็นคนแคระ
อืม
ซี จี
อ่า
แล้วก็อ่าไหนๆ Snow White มันไว้ไม่ได้แล้วก็เลยเอาคนแคระเนี่ยให้เหมือนกับในของคลาสสิกเลย
อ่าก็คือ character แต่ละตัวเหมือนเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่เนื่องจากเป็นการ์ตูนที่ดิสนีย์เนี่ยนำเอานิยายมาปรับถูกไหม
อืม
แล้วเขาต้องการให้เด็กดูเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคนแคระมันต้องย่อยง่ายๆ character จำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยมีคนแคระอยู่เจ็ดตน
ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ขยี้เจ็ดตัวให้เร็วๆก็คือหนึ่งก็คือด็อก
อืม
อ่าต้องมาหัวหน้าไงห
อืมั
วหน้าเจ็ดประหลาด
ด็อกไม่ใช่หมานะด็อกด็อกด็อกที่มาเหมือนด็อกเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ด็อกไม่ใช่หมา อ่าก็คือแสดงถึงความฉลาดไงด็อกเตอร์ให้จำง่ายๆว่าด็อกถูกไหมก็จะเป็นอารมณ์แบบหัวหน้าตัวที่สองก็แฮปปี้อ่านิสัยก็แบบ
อ่า
happy อะไรอย่างเงี้ยสายเขียว
อ่า สีเขียว
<laughs> สายเขียวเคลิ้ม high ตลอดเวลา happy happy เซนิซี่เอออันนี้ก็แบบอารมณ์จามอันนี้ก็พี่ก็งงตัวละครนี่เหมือนกันนะแต่สมัยก่อนมันคงเอออ๋อมันคงแบบ
ภูมิแพ้ไง สมัยก่อนยังไม่
อาจจะเป็นมุกตลกทางซีรีส์ก็ให้เน้นจามแบบอะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้สึกว่าเออมันเป็นตัวละครที่แบบเป็นภูมิแพ้เพราะว่า
อืม อ่า
Snow White มันต้องกวาดบ้านปัดฝุ่นอะไรเงี้ย
อืม
มันจะได้เอาตัวมารับหน่อยเออ
อืม
แล้วก็โดบี้อ่าโดบี้ก็คือเป็นตัวตลกที่ไม่พูด
อืม
อ่าลักษณะก็เหมือนเด็กสมัยก่อนนะมันเป็นการ์ตูนต้องกี่ปีมาแล้วอะ
ตัวตัวละตัวละครใบ้ตัวตลกใบ้ใช่ไหม
แบบ เออเหมือนตัวละครใบ้ใช่แล้วก็กัมปี้กัมปี้นี่ก็อารมณ์แบบคุณลุงขี้บ่นอ่ามันต้องมีตัวละครแบบนี้บ่นตลอดเวลาอะไรอย่างงี้พูดเยอะบัตฟูขี้อายเอามาขยี้ตอน
เออ อืม อืม
Snow White แบบหอม
เออ
หอมแก้มอะไรเงี้ยก็คือหน้าแดงอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายก็สลิปปี้ <laughs> ตัวนี้ก็แบบหลับหลับอย่างเดียวอะไรเงี้ยขี้เศร้า
โนบิตะ
โนบิตะ
เออ
<laughs> ก็เจ็ดตัวเพราะ character มันจะได้มันเยอะไงมันก็เลยต้องเอาตัวละครที่แบบสุดโต่งจำง่ายๆอ่ะ
เออ เออ
เพราะฉะนั้นถ้าใครไปดูในเวอร์ชันเนี้ยก็มันจะหน้าตามันเหมือนกันแหละ
อืม
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเปรียบเทียบกับเทพนิยายเดิมอ่ะของกริมเนี่ย
ครับ
คือคนแคระเองก็ ไม่ใช่ว่าจะน่ารักแบบนี้
อืม
แต่ก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำไม่ใช่ยักษ์ไม่ใช่มารแต่คล้ายๆว่าเนื่องจากเขาเป็นคนขุดเหมืองอ่ะแล้วก็อ่า
อืม
Snow White ก็หนีมาถูกไหม
อ่า
คล้ายๆว่าเขาอยู่ด้วยก็ได้แต่คุณต้องทำงานก็เรื่องราวมันก็ประมาณนี้ในของส่วนของเทพนิยายกริม
ครับ อืม อืมเดี๋ยวคนไม่รู้ว่ากริมคืออะไรกริมคือเป็นนิยายของพี่น้องตระกูลกริมใช่ไหม
อ่า อ่าใช่
เป็นนิทานพื้นบ้านของเยอรมัน
อือฮึ
แล้วก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลกซึ่งทางตะวันตกอ่ะเขาได้อิทธิพลทางนี้เยอะดิสนีย์ก็เอามาจับ อ่าเป็นตัวละครในดิสนีย์เอามา เอามาใช้เป็นแอนิเมชันเอามาเป็นนิทานเอามา
อือฮึ
ทำเป็นเรื่องเล่า ก็คือหยิบยกมาจากนิทานกริมเนี่ยแหละใช่
อือฮึ คือสองพี่น้องเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้แต่งเองนะแต่เขาเป็นพวกเรียบเรียงพวกนิยายพื้นบ้านอ่าเอามาแบบเขียนให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็บันทึกเอาไว้
อืม
ก็ก็มีที่มาแปลกๆบางบางข้อมูลบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นนิยายที่เอามาจากชีวิตจริงของคนสมัยนั้นคนแคระจริงๆอาจจะเป็นคนจีนก็ได้
อืม อืม
เจ็ดคนที่แบบเดินทางมาเพราะว่าเปรียบเทียบกับแบบเยอรมันไงแบบ
<chuckles> อืม
จีนอาจจะแบบจีนแคระอย่างเงี้ยไม่ใช่ป่ะ
อืมเออไม่ไม่ไม่ใช่ละ
ไม่มี คนจีนก็จะแบบตัวเล็กอะไรอย่างงี้แล้วก็คือสมัยนั้นนะมันเป็นศตวรรษที่สิบแปดพอดีอ่ะมันก็เป็นช่วงที่ว่ามันมีคาราวานพ่อค้าอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นไปได้นะมันมีแนวโน้มเพราะว่ามันมีคาราวานพ่อค้าที่คนพวกนี้เวลาเดินทางไปทีมันไม่ใช่เดินไปเดินกลับไงมันอาจจะต้องไปตั้งรกรากเพื่อไปค้าขายด้วยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะได้
อืม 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 อืม
inspiration มาจากเนี่ยพวกแปลกประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย
อืม
เออส่วนบางคนก็บอกว่าเอออาจจะไม่ใช่เพราะว่าอาจจะเป็นคนงานเหมืองหรือเปล่าเพราะว่า เหมืองเนี่ยมันต้องอาศัยกลุ่มคนตัวเล็ก
อืม
เพราะบางทีมันจะแคบไงมันจะแบบต้องเข้ามาในที่แคบอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นการรวมตัวของคนที่เป็นโรค
อืม
หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้ตัวสั้นเนี่ยก็คือเป็นโรคคนแคระนั่นแหละอาจจะมารวมตัวกันก็เป็นได้
อืม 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 แต่ตอนจบเห็นบอกว่าตามนิท นิทานฉบับดั้งเดิมนี่มีความโหดกว่าใช่ไหม
ไม่มันมันจะเรียกว่าโหดมันก็มันก็ไม่ใช่นะพี่มันดูว่าอีหยังวะมากกว่าแบบ
<chuckles>
บางเวอร์ชันก็บอกเนี่ยพอ โดนกินแอปเปิลใช่ไหม
อืม
อ่าจากแม่เลี้ยงไปแล้วอ่ะก็คนแคระก็ประมาณว่าอ่าฉันก็แบบเธอตายฉันก็เสียใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
แล้วก็ปล่อยให้แบบเจ้าชายมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางนิยายก็บอกว่าเนี่ยก็ใส่โลงแก้วเอาไว้เพราะนึกว่าตายไปแล้วแล้วก็แบกโลงแต่ปรากฏว่าอีท่าไหนไม่รู้โลงตก
อ่า อ่า อืม
เออแล้ว
<chuckles>
แอปเปิลที่กินเนี่ยกระเด็นออกมาไงเหมือนเหมือนเวลาใครอะไรติดคอแล้วเราทำชกอ่ะ
เออ เออ
หลุดมาผู้อ้าวตื่นตื่นเฉยเลย
พุ ตื่นเลย
เจ้าชายเกอร์ซะแล้วเออฟื้นอะไรเงี้ย
ฟื้น เออ
ก็มันก็มีหลายเวอร์ชั่นแต่จริงๆเขาบอกว่าเวอร์ชั่นดั้งเดิมเนี่ยมันไม่ใช่จบแค่นี้นะมันต้องมีกลับไปปราสาทอีกแบบเพราะว่าแม่เลี้ยงพยายามทำการ
อืม อืม
พยายามแบบจะให้ Snow White ตุยเย่ถึงสามครั้งด้วยกัน
อืม
เออแบบเหมือนกันไปเจอเจ้าชายแล้วก็มีภาคต่ออีกอะไรอย่างนี้
อืม
เออนิทานก็ประมาณนี้
ก็ถ้าถ้ามันประสบความสำเร็จก็อาจจะได้ดู Snow White สองนะครับ
<laughs>
เออแต่มันมีอีกเวอร์ชันนี่เหมือนกันนะเขาบอกว่าตอนจบ ของของเวอร์ชันพี่น้องกริมอ่ะมันมีความรุนแรงกว่าฉบับของดิสนีย์
อืมยังไง
เขาบอกว่า ราชินีถูกลงโทษให้เต้นจนตายในรองเท้าเหล็กร้อน
โอ้โฮ
โอ้โห
มัน
เต้นเดือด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 แต่ก็มันมีความตีความในเชิงสังคมและวัฒนวัฒนธรรมเนี่ยแหละก็คือเราจะเห็นว่าโดยรวมแล้ว Snow White เนี่ยเป็นตัวแทนของความไร้เดียงสาความงามบริสุทธิ์
อือฮึ
นะก็สะท้อนในเรื่องของความดีแล้วก็แน่นอนราชินีก็สะท้อนของความหมกมุ่นในความงามใช่ไหม
อือฮึ
วันๆดูแต่กระจกอะไรเงี้ย
อืม
เป็นคนขี้อิจฉาริษยาแล้วก็เกี่ยวกับความสะท้อนค่านิยมเกี่ยวกับความงามในสังคมอะไรประมาณนี้ส่วนบทบาทของผู้หญิงตัว Snow White เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เราต้องบอกใน Original Version เนี่ยมันไร้พลังแล้วก็เธอต้องเหมือนแบบได้รับการช่วยเหลือจากผู้ชาย
อา อะฮะ
อะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีการตีความใหม่อย่างที่เราพูดคุยไปแล้วก็คือมีความกล้าหาญมากขึ้นมีความแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็นอกจากนี้ก็ถ้าในเรื่องเนี่ยถ้าพูดถึง Snow White เนี่ยมันต้องมีสามองค์ประกอบที่เราจะได้เห็นหนึ่งคือกระจกวิเศษที่จะสะท้อนแนวคิดเกี่ยวกับอัตลักษณ์แล้วก็การยอมรับในตัวเอง
อือฮึ
สองสิ่งที่เราต้องเห็นใน Snow White แน่ๆก็คือ Apple Pit ก็เป็นสัญลักษณ์ของการหลอกลวงแล้วก็ความอันตรายที่แฝงมาในรูปของสิ่งที่ดูดีภายนอกอ่ะมันน่ากินยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็คนแคระทั้งเจ็ดใช่ไหมก็คือเลขเจ็ดที่ถูกตีความในเชิงจิตวิทยาหรือศาสนาก็คือเหมือนเชื่อมโยงเกี่ยวกับบาปเจ็ดประการอะไรอย่างนี้
อา อา
อ่าก็หรือว่าเป็นวันหนึ่งในหนึ่งสัปดาห์อะไรอย่างนี้
อือฮึ
ก็จะเห็นว่าคนแคระก็จะใส่ชุดตามสีประจำวัน
อา
เกี่ยวไหม
<chuckles>
<laughs> ประมาณนี้แหละก็สุดท้ายก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับว่าเวอร์ชั่นนี้จะทำออกมาได้เปรี้ยงป้างสักแค่ไหนก็ต้องมานั่งดูกระแสกันอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะ
อา
โอเคก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่าคอมเมนต์ไปดูมาแล้วชอบไม่ชอบหรือจะไปดูหรือไม่ดูยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ